หัวหน้าหน่วยสำรวจสุดโหด Levi Ackerman Attack of Titan ตัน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  สวัสดีครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกท่าน สวัสดีครับฮูเซนนะครับ ตอนนี้นะครับทุกท่านอยู่ใน channel ของผมนะครับ บริษัททอยของเล่นไม่จำกัดนะครับผมนะครับ หรือเป็น เพจนะครับ เว็บไซต์ QP Plaza นะครับผม อันนี้เป็น โมเดลรีไวท์นะครับผมนี่นะเป็นโมเดลรีไวท์อันนี้เป็นของแท้นะครับผม ขนาดประมาณ 19 cm นะครับผมตัวนี้อันนี้ เป็นมือ 2 ต่อจากผมนะครับผมคือแบบอันนี้ผมซื้อมาก็แบบ ไม่ได้เอาออกมาเลยครับนี่ก็คือแบบเอาออกมารีวิวเดี๋ยวก็คงจะขายนะครับตัวนี้นะครับ นี่เป็นตัวที่แบบ เรียกว่านอนกล่องมาเลยนะครับผมสภาพนะครับ สภาพกล่องอาจจะไม่ใหม่นะครับผมอันนี้นะครับก็ กล่องก็ถูกแกะแล้วโดยผมนะครับผมอันนี้นะครับ ก็เดี๋ยว มาดูข้างในกันเลยนะครับผมเดี๋ยวจะแกะเจ้าตัวโมเดลออกมาให้ดูนะครับผมก็คือ อุปกรณ์ยังอยู่ครบนะครับผมก็คือไม่ว่าจะเป็นถาดใสนะครับผมหรือว่า ตัวที่เป็นพวกฐานนะครับที่ตัวตั้งโมเดลนะครับ แล้วก็ สภาพแทบจะเป็นมือหนึ่งนะครับผมก็คือแบบ ไม่หักไม่กาวนะครับผมไม่ได้แบบ นี่คือของครบนะครับผม เหลือแค่ว่า ถูกผมแกะแล้วเท่านั้นนะครับ ตัวนี้นะครับ Levi นะครับเป็นตัวละครจาก แอนิเมชันนะครับผม เรื่อง Attack on Titan นะครับผม ชื่อภาษาไทยเรื่องนี้ก็คือผ่าพิภพไททันนะครับผมก็ นะครับ ก็ถ้าใครเคยดูแล้วเนี่ยจะรู้สึกว่าแบบโอ้โห หนังนี่แบบแอนิเมชันนะครับแบบมันมากนะครับคือแบบ คนสู้กับยักษ์นะครับผมก็ มาดูตัวนี้ใกล้ๆกันนะครับผมนี่นะครับผมเป็นหน้าของรีไวท์นะครับผมก็ อุปกรณ์ก็คือมีตัว เคลื่อนย้าย3มิตินะครับผมอันนี้เป็นหน้ารีไวท์ซึ่ง เป็นหน้าแบบง่วงๆนี่แบบนี้แหละครับ <laughs> หน้าง่วงๆแบบนี้เลยนะครับ นี่ นะฮะ อันนี้ก็เป็น อุปกรณ์เคลื่อนย้าย3มิตินะครับผมที่ รีไวท์นะครับผมใช้นะครับเคลื่อนย้ายแล้วก็มีอาวุธเป็นอาวุธด้วยนะครับคือดาบทั้งสองข้างนะครับผมนี่นะครับแล้วก็ ชุดเขาก็เป็นอยู่ในชุดเก่งนะครับคือแบบชุด สีน้ำตาลนะครับผ้าคลุมสีเขียวนะครับส่วนตัวนี้ก็เป็นฐานนะครับฐานของตัวโมเดลนะครับผม นี่นะครับก็ฐานก็อยู่ในสภาพสมบูรณ์นะครับผมไม่หักไม่กาวนะครับผม เช่นเดียวกับตัว โมเดลแล้วก็อุปกรณ์นะครับผม ครับก็จะมา ดูวิธีการประกอบโมเดลตัวนี้นะครับผมซึ่ง ก็ประกอบไม่ยากเลยครับเพราะว่ามัน นะครับคือแบบมันทำสีสำเร็จมาแล้วแล้วก็แบบมันเป็น figure ที่ มีแค่ ตัวโมเดลแล้วก็ตัวฐานเสียบเข้าหากันแค่นั้นนะครับผมคือแบบ ง่ายมากนะครับยิ่งถ้าแบบ ไม่หักไม่กาวนี่ก็แบบ ตั้งนะครับไม่ล้มนะครับผมนี่นะครับผมนี่ก็เป็น ที่ผม ดึงออกมาแล้วก็ประกอบให้ดูนะครับผมซึ่งก็แค่แบบ ใส่เข้าไปที่ฐานนะครับโมเดลนะครับผม แล้วก็ตัวโมเดลเนี่ยนะครับผมวัสดุนะครับผมเป็น PVC เนาะนะครับผมเป็น PVC ที่ ก็เป็น PVC งาน ดีนะครับผมงานเกรด A นะครับผมก็อย่างที่บอกครับคือของแท้นะครับผมเรื่องการลงสีเรื่องอะไรเนี้ยนะครับผม ก็คือไม่ต้องเป็นห่วงเลยนะครับผมก็ อาจจะไม่เหมือนงาน ก๊อปนะครับผมงานก๊อปอาจจะแบบ มีสีเลอะนะครับผมตรงนั้นตรงนี้นะครับผมแล้วก็ เกรดคุณภาพก็จะเป็นอีกเกรดหนึ่งนะครับผมก็ ธรรมดาของงานก๊อปนะครับผมแต่ว่าผมก็เคยเห็นนะครับผมไอตัวที่แบบงานก๊อปนี่แบบ ก๊อปเนียนเลยนะครับผมแบบโหสีนี่แบบบางงานบางค่ายเนี่ยคือแบบ ผมว่าบางทีแบบทำสวยพอๆกับงานแท้เลยนะครับแต่ว่าตัวไททันตัวนี้เนี่ยผมยังไม่เห็นตัวงานก๊อปนะครับอันนี้เป็นงานของแท้เลยนะครับนี่ นะครับผมก็เลยแกะออกมารีวิวกันให้ดูนะครับผม ก็มาดูกัน ในหลายมุมหน่อยนะครับผม ข้อมูลของตัวละครคร่าวๆนะครับผมรีไวท์นะครับผมกล่าวกันว่านะครับคือเขาเป็นผู้ที่มี ฝีมือเก่งที่สุดนะครับในบรรดาทหารทั้งหมดนะครับผมแล้วก็เป็นหนึ่งในผู้รอดชีวิตจากสงครามกวาดล้างไททันเมื่อปีก่อนนะครับ ในอดีตเคยเป็นอันธพาลในเมืองใต้ดินนะครับผมในอดีตนะครับแล้วก็เขาก็เสีย พรรคพวกทั้งหมดไปเนื่องจากการตัดสินใจที่ผิดพลาดนะครับผม แล้วก็เขามีลักษณะที่เป็นคนเงียบขรึมนะครับออกจะแนวคนประสาทนะครับผม ก็จบรีวิวประมาณนี้ครับผม ขอบคุณสำหรับการรับชมการรีวิวโมเดลนะครับ ก็ ผมก็จะมีการรีวิวโมเดลนะครับเรื่อยๆนะครับผมก็ อาจจะออกมาอาทิตย์ละ คลิป หนึ่งนะครับ หรือว่า2คลิปนะครับผมฝากติดตามกันด้วยนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ ขอบคุณครับ ฮูซ่า